แล้วก็แบ่งเป็นล็อกๆให้พวกขายอาหาร
ต้นสะเดา
ทำเป็นศูนย์อาหารให้
สิ้นเดือนนี้โครงสร้างมาเสร็จแล้ว
ก็มีลูกธนูครับ
ถ้าเอาแม็ก
แล้วก็ถนนเข้าไปแล้วจะทำเป็นเนินสามระดับ
นี่น้องชาย
แม็ก เนี่ยแม็กนี่ของหลาน
แกจะมี
อีกคนหนึ่ง
หลายคนแบบกลัวขโมย
รับรองว่าเดี๋ยวไม่ใช่ 561เสนอราคาให้ใช้ไหมล่ะ
คือแบบ
นะ
เสนอราคาให้ใช้ไปแล้ว
แล้วก็
แต่มันไม่มีแบบไง
คูน้ำกันขโมย
เราก็สเก็ตเอาไปตามนั้นไปก่อน
อาจารย์ที่ถึงแม่
561
เรียนตั้งบ้านใหม่ซอย1เหรอ
เออ
แล้วว่า ขึ้นบ้านใหม่อย่าลืมชวนเพื่อนไปนะ
ได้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 
มีกินเหล้ามีห้องเล่นไพ่คาราโอเกะอะไร
เออได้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 
มี
ต้องเดินอยู่แล้ว
ไป เป็นบล็อกเด้งโอเค จำได้ไหมเนี่ยโอเคมีไอ้นิดมีใจอ่ะ
นะ
ที่เล่นกันที่บ้าน
ครับ จำได้เหรอเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเล่น13ใบแล้ว
อุ้ยเมื่อคืนเราก็เล่น
เออ
เสียไป1,000 กว่าบาทแต่ละป้อยละ10แต่มันมีเบิ้ลมีลี แล้วก็ลืมเล่นป้อยเท่าไหร่
ละพัน
โอ้โห